โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อย หมู่ที่ สาม ตำบลพงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน จำนวนนักเรียน สามร้อยเจ็ด คน บริหารงานโดยนางช่อพกาศรีจันอิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม โดยมีการจัดการศึกษา สอง ระดับ คือ หนึ่ง ระดับการศึกษาประถมวัย สอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ ระดับการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ผลการประเมินพัฒนาการทั้ง สี่ ด้านของเด็กประถมวัย ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละเก้าสิบขึ้นไป ซึ่งมากกว่าค่าเป้าหมายอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมพัฒนาการ สี่ ด้าน โดยมุ่งเน้นเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนในระดับปฐมวัย เพื่อให้เกิดความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและสติปัญญา มีกระบวนการพัฒนาการด้วยวิธีการที่หลากหลาย ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ เด็กได้ลงมือปฏิบัติและมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ครูมีกระบวนการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามศักยภาพ และความเหมาะสมตามวัย เป็นไปตามมาตรฐานและตัวบ่งชี้ของหลักสูตรการศึกษาประถมวัย แหล่งเรียนรู้ทั้งในโรงเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กมีสมรรถนะทางด้านร่างกาย มีสุขภาวะที่ดี มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา ปลูกฝังให้เด็กมีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์ มีความพอเพียง มีทักษะชีวิตและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อที่อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ใช้ภาษาในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับวัย โดยใช้กิจกรรมเวทีหนูน้อย กิจกรรมยามเช้าหน้าเสาธง เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว และทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก มือกับตาประสานสัมพันธ์กันอย่างเหมาะสม เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายของตนเอง ดูแลตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัยได้ มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ มีความสุข ร่าเริงแจ่มใส เห็นใจผู้อื่น มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง และมีความเชื่อมั่นในตนเอง มีพัฒนาการด้านสังคมที่แสดงถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือตนเองในการทำกิจวัตรประจำวัน มีทักษะการคิดทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ พัฒนาการด้านทักษะชีวิต เด็กสามารถปฏิบัติตนตามข้อตกลง เล่นและทำกิจกรรมได้อย่างปลอดภัยต่อตนเองและต่อผู้อื่น มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการเด็กประถมวัย โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาประถมวัย และแผนปฏิบัติการ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้ปกครอง ชุมชน ดำเนินการตามแผนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด โดยการกำกับติดตามการดำเนินงาน และการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก มาปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม บริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ทำให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย พร้อมรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองทางด้านวิชาชีพ ดำเนินการนิเทศติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงานของครูอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเพียงพอ จัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็ก มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านพงตาเอี่ยม ดำเนินการทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย ที่มีความยืดหยุ่นตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง มุ่งพัฒนาเด็กให้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน เหมาะสมกับวัย และความสามารถของแต่ละบุคคล ดำเนินการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย ความแตกต่างระหว่างบุคคล บริบทสังคมและวัฒนธรรม เมื่อจบปีการศึกษา มีการประเมินการใช้หลักสูตร และนำผลการประเมินที่ได้มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีคุณภาพ และสามารถนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ครูจัดกิจกรรมแบบบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดี และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เหมาะสมกับวัย เน้นการจัดกิจกรรมที่เป็น Active Learning ผ่านการเล่น สื่อที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการวัดและการประเมินผลพัฒนาการของเด็ก โดยครูผู้สอนทุกคนจะประเมินพัฒนาการของเด็กตลอดปีอย่างต่อเนื่อง โดยใช้วิธีการประเมินตามสภาพจริง ครอบคลุมพัฒนาการของเด็กทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม และด้านสติปัญญา มีสารสนเทศเพื่อติดตามการเจริญเติบโตของเด็ก โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และมีการรายงานการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องทราบอย่างเป็นระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ดำเนินการส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนในด้านของการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิด การแก้ไขปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง โดยดำเนินการโครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ใน แปด กลุ่มสาระ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมหลายรูปแบบ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยี กิจกรรมจิตอาสา เพื่อให้เกิดความรู้ในทุกมิติ ตามความถนัดของนักเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนั้น มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านกิจกรรมวันสำคัญอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลูกฝังทักษะกระบวนการคิดให้แก่นักเรียน ให้รู้จักพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง ซึ่งประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชน และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้ มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีมารยาทงามตามแบบไทย สุขภาพทางกายและจิตใจที่เข้มแข็งสมบูรณ์ตามวัย เคารพในความคิดเห็นและความแตกต่างของผู้อื่น สามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียน เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินตนเองได้ในการเรียนรู้ การสืบค้นในห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ และเรียนรู้นอกสถานศึกษา มีกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาการศึกษา ไอ เอส ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากโครงงาน และกิจกรรมการเรียนรู้ สาม อาร์ แปด ซี มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ และค่านิยมสถานศึกษา ที่สะท้อนผลการเรียนของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมกรรมการสถานศึกษา ประชุมจัดทำสวอต โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย ทิศทางกลยุทธ์และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของโรงเรียน มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และจัดการบุคลากร ความรับผิดชอบ และรับฟังข้อเสนอแนะ โดยการใช้รูปแบบบริหารสถานศึกษา Love ตาเอี่ยมโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และการดำเนินงานด้านการพัฒนา ทางโรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนในการพัฒนาความรู้ทักษะวิชาชีพ การจัดความเสี่ยงความปลอดภัย และการดูแลผู้เรียนที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษา เช่น การอบรมให้ความรู้ในเรื่องการเลื่อนวิทยาฐานะและรูปแบบการศึกษาดูงาน กระบวนการนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนิเทศและประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการส่งเสริมและแนะนำกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ของบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่สนับสนุนการศึกษาที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาตนเองของครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้สื่ออุปกรณ์ พัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาดำเนินการจัดสร้างนวัตกรรม สภาพแวดล้อม และส่งเสริมความปลอดภัย สุขลักษณะ ให้มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัยสวัสดิการสวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค โภชนาการสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตาม เฝ้าระวัง แนวทางการป้องกันและควบคุมการระบาดของโรค มีการซักซ้อมในการรักษาความปลอดภัยทุกด้าน มีการดำเนินงานที่มุ่งเน้นให้การสนับสนุนและดูแลนักเรียนทางด้านพัฒนาการการเรียนรู้ จิตใจ สุขภาพ และสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพ และแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสม โดยใช้ Love ตาเอี่ยมโมเดล ในการดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน มีรายงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครองในแต่ละชั้นเรียน มีระบบเช็คชื่อออนไลน์ ระบบและกระบวนการแก้ไขการสร้างเครือข่าย การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนและหน่วยงานภายนอก การสื่อสารให้ความรู้ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาเพื่อผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาการสร้างเครือข่ายสนับสนุนแลกเปลี่ยนความรู้ การดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การดำเนินการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น บูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านโครงการกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกโรงเรียน ทั้งภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมมอบทุนการศึกษา และวันสำคัญของชาติไทย มีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามค่าเป้าหมาย มีการบริหารจัดการผู้เรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้เรียน มีการพูดคุยสื่อสารกัน สามารถเรียนรู้ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงบนพื้นฐานความแตกต่างระหว่างบุคคล นักเรียนได้รับการดูแลจากระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดการเรียนรู้ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วม และการมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูมีการวัดและการประเมินผล ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน โดยใช้เครื่องมือวิธีการวัดการประเมินผลเป็นกลุ่มเป้าหมาย ในการจัดการเรียนรู้ และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนและผู้ปกครอง เพื่อนำผลไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีระบบการตรวจสอบนิเทศกำกับติดตาม ผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยประเมินตามสภาพจริง มีการนำเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่น ๆ ทางการศึกษา เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ตามศักยภาพของผู้เรียนจากสื่อที่หลากหลาย โดยการสร้างวัฒนธรรมขององค์กร ที่ให้ทุกฝ่าย ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองด้วยความมุ่งมั่น รวมพลัง ร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ ทั้งนักเรียน ครู และบุคลากร รวมทั้งชุมชน ขับเคลื่อนด้วยการบริหารรูปแบบ Love ตาเอี่ยมโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ส่งผลทำให้โรงเรียนรักษามาตรฐานในการดำเนินงานประสบความสำเร็จ และได้รับความไว้วางใจจากการส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษา มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเสมอมา